สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงความรักนะคะสำหรับชาวราศีพิจิก หรือว่าชาวลัคนาพิจิก ในช่วงเดือนสิงหาคม สองห้าหกหก นี้นะคะ เดี๋ยวจะดูให้ทีละสถานะเลยนะคะ ทั้งคนโสดคนมีแฟนมีคนคุยนะคะอ่ะมาเริ่มกันที่คนโสดก่อนนะคะ ความรักของคนโสดชาวพิจิกเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ Seven of Seven of Swords นะคะ แล้วก็ Queen of Swords นะ The Empress นะคะ แล้วก็ Ace of Wands นะคะอ่ะคนโสดเดือนนี้ดูท่าทาง ดูท่าทางคุณจะหงุดหงิดง่าย หัวเสียง่ายนะคะ อารมณ์บ่จอยสักเท่าไหร่สำหรับเรื่องของความรักอะ่ะ ถามว่ามีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาไหมนะคะ มี มีแบบเต็มๆเลย Empress เข้ามาแบบนี้ เข้ามาแบบนี้เนี่ย ค่อนข้างจริงจังกับความสัมพันธ์ด้วย หรือแต่ต้องวงเล็บไว้อีกนิดนึงนะคะว่าสืบดีๆก่อนว่าเขามีอะไรติดพันมาหรือเปล่า คนเก่าเลิกหรือยังนะคะ หรือว่ามีลูกติดมีอะไรติดที่ตรงที่แบบเออไม่ตรงกับความต้องการของคุณไหม อันนี้ดูให้ดีๆด้วยนะคะแต่ถามว่าเขาชอบเราจริงไหมอะไรจริงจังไหมเนี่ยค่อนข้างจริงจังมากๆนะคะ แต่ทีเนี้ยมันเหมือนกับว่าเขาน่าจะมีอะไรหลายๆอย่างในตัวเขาอะที่คุณไม่ค่อยชอบใจสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนแบบรู้แหละว่ามาจีบนะ แต่ว่าเข้ามาแล้วแบบทำให้คุณรู้สึกหัวเสียอารมณ์เสียมากกว่าที่คุณจะที่คุณจะรู้สึกแฮปปี้อะนะคะ แล้วก็ช่วงนี้เราเป็นคนที่สเปคสูงเหมือนกันนะ เอาจริงๆ อาจจะเพราะว่าเจอกับเรื่องในอดีตอะไรที่มันไม่ค่อยดีอะไรอย่างนี้มาก่อนเนาะ คุณก็เลยวางกำแพงวางสเปคของตัวเองเอาไว้ค่อนข้างสูงนะคะ แต่ถามว่าคุณจะพยายามที่จะเปิดโอกาสให้คนเข้ามาหรือเปล่าเงี้ย คุณก็กำลังพยายามอยู่นั่นแหละ ไม่ได้ถึงกับปิดกั้นตัวเองซะจริงๆนะคะ มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ไหมบอกเลยว่าไพ่สรุปมันมันเป็นหนึ่งไม้เท้าแบบนี้คุณมีโอกาสได้เริ่มความสัมพันธ์นะคะ เริ่มลักษณะของการได้เริ่มพูดคุยกัน หรือว่าไปเดทกันกินข้าวกันไปไหนต่อไหนต่อการเริ่มเรื่องของการศึกษากันและกันนะคะ มีอะไรต้องระวังไหมดูซิ Five of Wands นะคะ อ่ะระวังจะไปเจอคนที่แบบว่าเสน่ห์กระจัดกระจายมากๆนะคะ เข้ามาแล้วก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกหนักใจกับการต้องลงไปแข่งขันในสนามความรักนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือความสัมพันธ์ความรักของคุณเนี่ยมันมีคนหลายคนเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นครอบครัวเราอะไรเราที่มานะมาขัดขวางหรือว่ามาทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบรู้สึกว่าความรักมันเป็นไปได้ยากนะคะ มาต่อกันที่ความรักของคนที่มีแฟนแล้วนะคะ เดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง คุณกับแฟนจะเป็นยังไงนะคะ Justice นะคะ Ten of Pentacles นะคะ Hangman นะคะ แล้วก็ Death นะ อ่า แฟนช่วงนี้อาจจะสุขภาพไม่ค่อยดีนัก หรือมีเรื่องเดือดร้อนอะไรบางอย่างนะคะ เรื่องงาน เรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมาขอร้องให้คุณอ่ะช่วย ช่วย ช่วยแบ่งเบาภาระเขาสักหน่อยนะคะ เขาอาจจะแบบเหมือนเอาใครบางคนหรืออะไรบางอย่างมาให้คุณช่วยดูแล ช่วยอุ้ม ช่วย ช่วยดูแลไว้นิดนึงนะคะ เอ่อ เช่น เขาอาจช่วง ช่วงนี้เขาอาจจะแบบการเงินอะไรต่างๆ drop ลงไหม หรือว่าเรื่องของรายได้มันน้อยลงนะคะ เขาก็อาจจะขอให้คุณช่วยเขาจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรบางอย่างที่เขาเคยดูแลอยู่นะคะ แล้วก็ ดูเหมือนช่วงนี้คุณก็น่าจะช่วยเหลือเขาอะไรต่างๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีนะ เงินทองฝั่งคุณอู้ฟู่ดีนะคะ เผลอๆเนี่ยคุณน่าจะเป็นคนที่ทำงานหรือหาเงินนะคะ ได้เก่งกว่าแฟนด้วย แต่ว่าความสัมพันธ์นะคะนะบอกเลยว่าเขาอาจจะไม่เป็นคนที่ไม่เคยขอให้คุณช่วยเหลือหรือแบ่งเบาเรื่องเรื่องแบบนี้ขึ้นมาก่อนเนี่ย พอคุณจะต้องไปรับผิดชอบอะไรเข้าจริงๆอ่ะมันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดนะ รู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นักนะคะ และ อืม บางคู่เนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณกับแฟนอาจจะอยู่ในภาวะที่อยากจะเลิกกันหรืออยากที่จะแบบจบๆกันให้มันหมดๆอ่ะ ด้วยนะคะ เพียงแต่ว่ามันยังไปให้ถึงจุดนั้นนะไม่ได้สักที บางคนอยากหย่าก็หย่าไม่ได้ อยากจะปิดบริษัทที่ทำมาด้วยกันเนี่ย ตอนนี้ก็ยังปิดไม่ได้นะคะ แล้วก็ภาระเนี่ยมันก็เหมือนแบบคุณเป็นฝ่ายที่ต้องต้องรับมันไว้คนเดียว คุณก็รู้สึกเหนื่อยมากๆอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย อืม มีอะไรต้องระวังบ้าง Four of Wands นะคะ สิ่งที่ต้องระวังเหรอ ถ้าคุณอยู่ในภาวะความสัมพันธ์ที่อยากไปแล้วไปไม่ได้ ไพ่ใบนี้กำลังบอกว่าบางทีคุณกำลังติดอยู่ในความเคยชินของการมีคู่ก็ได้นะ มันเหมือนกับว่าไพ่สี่ไม้เท้ากำลังบอกว่า เออ คนเราจริงๆอ่ะมันอยู่คนเดียวได้นะ แต่ถ้าเขาเราเคยมีคู่แล้วเราเสพติดสิ่งนั้นนะ ทั้งๆที่ความสัมพันธ์เรามันเริ่ม toxic แล้วหรือมันอยู่ด้วยกันไม่ได้ แต่คุณเลิกกันไม่ได้สักทีอ่ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเคยชินกับการมีเขาอยู่ข้างๆตัวไง นะคะ อืม ประมาณนี้แหละนะคะ สิ่งที่อาจจะต้องระวัง แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่คุณกับแฟนไม่ได้มีอะไรกันเลยพี่อะไรอย่างงี้ช่วงนี้นะคะ ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันอะไรกัน ช่วงนี้ก็อาจจะต้องมีเรื่องของการ เอ่อ รับผิดชอบเรื่องภายในครอบครัว เรื่องภายในบ้าน รวมไปจนกระทั่งถึงบางทีเขาอาจจะเอาเรื่องภายในครอบครัวบางอย่างเนี่ยมา มาให้คุณเป็นภาระคุณด้วยนะคะ ประมาณนี้ มาต่อกันนะคะสำหรับความรักของคนที่มีคนคุยอยู่นะคะ ชาวราศีพิจิก เดือนนี้คุณกับคนคุยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ Judgment นะคะ Nine of Pentacles นะคะ Six of Cups นะคะ แล้วก็ Five of Swords นะคะเขากำลังคุยอยู่กับใครที่เขามีอะไรพัวพันพัวพันอยู่กับคนเก่าแฟนเก่าไม่เลิกไม่ลาไม่จบไม่สิ้นสักทีหรือเปล่านะคะ มีโอกาสว่าคุยคุยกันอยู่ดีๆ ตอนคุยอาจจะโสดก็ได้นะ แต่ว่าอยู่ๆว่าเดือนนี้อยู่ๆแฟนเก่ากลับมาเฉยนะไม่ได้กลับมาทางคุณด้วยกลับมาทางโน้นอ่ะกลับมาทางคนคุยคุณนั่นแหละนะคะแล้วคุณก็รู้สึกแบบ คือโกรธอะโกรธจริงๆนะคะถามว่าแต่แต่เป็นอาการโกรธชนิดที่ ฉันไม่ง้อมึงหรอก <laughs> กูไม่ง้อมึงหรอกแล้วมึงจะทำอะไรมึงก็ทำเลยเชิญแล้วอย่ามายุ่งอย่ามาให้เห็นหน้าอีกนะถ้าคิดว่าจะลึกกลับไปคุยกับคนเก่าแล้วจะแบบจะกระเตงฉันไว้ด้วยเธออย่าได้คิดเลยทีเดียวนะไพ่ของคนเก่าพันธะเก่าๆเนี่ยกลับเข้ามาพัวพันในความสัมพันธ์นะคะของคุณกับคนคุยค่อนข้างชัดเจนนะคะแล้วก็ เอ่อเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สมดุลเอาซะเลยนะคะอืมคุณต้องเป็นฝ่ายคิดแล้วแหละว่าคุณจะเอายังไงนะคะเพราะว่าดูท่าทางฝั่งนู้นไม่คิดหรอกอะไรที่เขาเอาเปรียบคุณได้อะเขาเขาก็ทำอะนะคะ มีอะไรต้องระวังอีกในเดือนนี้ Nine of Wands นะคะ สิ่งที่ต้องระวังสำหรับ สำหรับเดือนนี้ก็คือบางทีคนคุยของคุณเนี่ยเดือนคนคุยของคุณคนเนี้ยนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่มีกำแพงกับคุณที่ค่อนข้างสูงนะคะมันเหมือนกับว่าเขาเคยคบกับคนเก่าหรือว่าเคยมีหัวใจมีความรักกับคนเก่าที่มันดีมากๆมันตรงสเปคกับเขามากๆอ่ะทีนี้พอเลิกลากันไปหรือห่างกันไปอ่ะการมาคบกับคุณอ่ะมันก็เหมือนขอโทษนะคะมันเหมือนเขาแค่คั่นเวลาหาคนที่ใช่หาคนที่ดีกว่าคนเก่าคนนั้นนะคะทีนี้ไพ่มันขึ้นมาแบบนี้ก็แปลว่าคุณอ่ะกำลังคุยอยู่กับคนที่มันแบบไม่ได้เปิดหัวใจให้คุณเต็มที่สิ่งที่ต้องระวังเหรอไม่รู้จะวางไม่รู้เราจะเราเราจะระวังอะไรยังไงดีอ่ะคือเขาไม่ได้ลดกำแพงอะไรให้เราเลยนะคะมันเลยทำให้คนเก่ากลับเข้ามาในชีวิตของเขาว่าง่ายมากๆง่ายมากกว่าการเปิดประตูรับคนใหม่ๆแบบเรานะคะ อืม ประมาณนี้นะคะสำหรับความรักชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้อาจารย์ด้วยแล้วก็เน้นๆเลยคอมเมนต์กันมาด้านล่างนะคะช่วยอาจารย์เปิดการมองเห็นนิดนึงจะขอบคุณมาก พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย